จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่บ้านก็สิมาอั่นลงคลิปหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะครอบครัวอีสานนอนนาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเด้อค่ะก็เหลือแต่ขึ้นเราดีใจนำแน่เด้อค่ะ <laughs> แม่บ้านสิพาส้มเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่นี้ก็เป็นเอามือเกี่ยวเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้ก็รถเกี่ยวแล้วแล้วจ้ะนี่ เห็นบ่ค่ะอยู่เทิงคุณแตกพ่อแม่พี่น้อง อันฝนห้ำไหมค่ะฝนห้ำบึมบึมมาพ่อแม่พี่น้องเอาใจเป็นบ่ทันถ้าเป็นมาแห้งกว่านี้ใครอยู่ค่ะมาข้าวเดียว พูนตากที่เดินผุดกับมีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแม่บ้านสิพายางไปเบิ่งนะคะเด้อ พูนจ้าอยู่เดินทางเครื่องปลูกอ้อยก็มีพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่จ้าเห็นบ่อยู่ทางนี้ก็มีฝนห้ำบางหันนี่พากันเรียนมายุงมาย่างเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวกลางเนาะค่ะเนาะแม่บ้านเอามือเกี่ยวเอา พูนจ้าอยู่เดินผุนมือแม่บ้านสิพายางไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จ้าตากอยู่เดินก็มีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันนี้กองเขาอันอยู่ไฮ่นาผุดกองเฟี้ยงเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนามื้อนี้ลมลมเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลมเย็นดีดีจ้ะ วันนี้ลมเย็นดีดี ก็สรุปแล้วเนาะค่ะเนาะอันปีนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนา ก็อันได้ผลผลิต ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวล ทั้งทั้งหมดทั้งมวลก็ได้อัน ได้เจ็ดอุ่มพอดีพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดอุ่มเครื่องเนาะค่ะเนาะบ่ฮอดแปดซ้ำ ได้เจ็ดอุ่มเครื่องเด้อค่ะเด้อ ดำหน้าอยู่สองเดือนพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นตัวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ติดตามพวกเฮามาแต่ก่อนเนาะค่ะ มาแต่ที่แรกคุณก็สิได้เห็นตอนพวกเฮาดำหน้าเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะ ดำอยู่สองเถ่างอกงอกกับน้องต้นกล้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อใดน้องต้นกล้าเสาร์อาทิตย์ก็ได้ดำซอยพ่อซอยแม่เนาะค่ะเนาะเฮาได้ผลผลิตออกมาแล้วเฮาก็ ปลื้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าดำเอาสิบ่มีในหญ้าดิค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าหว่านเนาะค่ะเนาะหว่านก็สิในหญ้าดำปื้อๆดิค่ะ ประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ดำนาอยู่สองเดือนจังแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็สมอยู่นะคะเนาะสมดำนาอยู่สองเดือน เบิดกาสี่ตา ดำสองเท่า มื้อละสองชั่วโมงอีกซ้ำ <laughs> บ่ได้ดำหลายชั่วโมงดิพ่อแม่พี่น้อง มื้อละสี่สิบมัดห้าสิบมัดลังลังมื้อก็สามสิบสี่สิบไปเนาะค่ะ เฮ็ดเล่นไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้เข้าแล้วแล้วก็สิเป็นเข้าป่าอ้อยเดิค่ะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เห็นบ่จ้าอ้อยยืนท่าอยู่พุ่นน่ะ ก็สิแม่นเข้าป่าอ้อยต่อเด้อค่ะเด้อบัดนี้แต่ว่าก็บ่ทันแล้วเดิค่ะเขา ตัดห่วงแล้วซื่อๆแต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นเล้าพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวมาไว้จั่งซี้แล้วก็ใจบ่ดีดิพ่อแม่พี่น้องย้านฝนห่ำ พุ่นน่ะลมวือๆอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลมวือๆอยู่พุ่นนะ สรุปแล้วว่าปีนี้ได้เจ็ดอุ้มพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สู้เด้อค่ะชาวไร่ชาวนาเฮา แม่บ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นพุ่นละจ้าจั่งค่อยสิได้สะเนาะค่ะเนาะ อื่นจั่งค่อยสิได้สะเข้าลง หมู่แม่บ้านสิพาเบิ่งหมากข้าวพ่อแม่พี่น้องงามงาม บ่มีหญ้าแหมจ้าก็สิว่างามแหม เพราะว่าเป็นข้าวดำเนาะค่ะเนาะเบิ่งเบิ่งใส่กันกับอั่น ข้าวที่เพิ่นหว่านติพ่อแม่พี่น้องแล้วเบิ่ง เป็นเม็ด มีแต่เม็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอั่น บ่มีในหญ้าค่ะ ไม่มีในหญ้า บ่ได้ฆ่าหญ้าเดะพ่อแม่พี่น้องดำเอาก็ได้ พวกเราบ่ฆ่าหญ้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอั่น เลี้ยงควายแม่ค่ะก็เลยบ่พากันฉีดยาฆ่าหญ้าพ่อแม่พี่น้อง สิแหล้วเนาะค่ะเนาะชาวไร่ชาวนามาเห็นนั่นได้ผลผลิตแล้วก็ชื่นใจมีแรงใจเดะเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องชมข้าวเนาะค่ะเนาะ พวกเราครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจพวกเราเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ